สวัสดีครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Gao เกมนะผมวันนี้ก็ มีกับ เพื่อนๆนะ เพื่อนพ้องนะฮะ เพื่อนพ่อพ่อเพื่อนพ้องนะฮะ <laughs> เพื่อนพ้อง <laughs> ดึกๆนะ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนละ โรงเรียนปิดก็มาเฮฮากันหน่อย เฮฮาปาร์ตี้วาไรตี้กันไป
จอก
อันนี้ผมก็หยิบ Engineer มานะ ผมว่าจะเล่นสายระเบิดซะหน่อย มันดูกันว่า จะใช้ได้หรือเปล่า นี่เพื่อนเราเอง นี่เพื่อนเราดิมิติชาแมน
ใช้ไม่ได้หรอก
ใช้ไม่ได้ใช่ไหม ปล่อยแม่งงั้นแหละให้มันเน่าไป
ไม่ตายเลย
<laughs>
ไม้ดัด
ไมดัส แฮม
เสียงดัง
ค่ำคืนนี้มันเงียบมันเห็นหรือเปล่าระเบิด มัน
ว่ามันระแวงอ่ะ
เห็นไหมอยู่ไม่เห็นนะพุ่มตรงเนี้ย โหเสียงระเบิดแม่งโคตรจี้เลยกุ๊กกิ๊ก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 
เนี่ย
ไฟกับเราปะล่ะ อะไรนี่เพื่อนเราสโลว์ไง ยิงแรงด้วย แบบลองไปฟังเสียงระเบิดดิ จุ๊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 
มันดัง
โคตรรำคาญ <laughs> ได้ยินปะ
เบาเบาเบาเปิดเสียงในเกมเบา
อ๋อ เฟดบอกพับจอเล่นเฟซแป๊บ เอ้ยมาละ เอาวะ
คุยไม่ปล่อย skill
เอาแล้ว skill <laughs> เอาดิเอาดิสตาร์ทแล้วไม่ถึงว่ะ เสียดาย
อะไรอะไร
น่าอยู่นะ โคตรแรงอะฮิวเมื่อกี้
อะไร
คีมโคตรเยอะ
เยอะ
ส่วนใครยังไม่รู้นะ Demented Shaman นี่มันปรับมาใหม่นะ โคตรจะโกงอะ
skill
จอมโกงมากเลย นะรอบนี้ Demented Shaman เนี่ยจะเล่นเป็น carry นะฮะ
ใช่เหรอ
<laughs> เอ้ย เอาวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บวกแล้วปะ ฮิวใส่ตัวเองเลย
ไม่มีกูกดใส่คลิปนะ
เฮ้ยทีเดียวโหเออได้อยู่ รู้สึกว่าเสียงเกมดัง
ไม่ได้เล่นฮอนตั้งนาน
เออ เหมือนกัน วัน
ไม่คิดถึงเสียเหลือเกิน
นึงปรับเสียงกัน โอเค
รู้แล้วนั่นน่ะ
เมื่อน่าจะปวดฟ้าแล้วมั้ง ล็อกแก หรือเปล่าวะ
กินแต่ชานม
อุ้ยกระตุก วัด
รู้ปะวะ อยากรู้จังมันรู้ปะ
น่าจะรู้ บนหายนะ
หายไปนั่นน่ะ
เอ้ยไม่มีดอนไปไหนวะ
ไม่หา หายไปยิว
ปลาไหลหายนะ
หายไปเฮล
<laughs> ปลาไหล
หายไปเฮล
หายไปเท่าเฮ้ยมัน
เฮล
ไม่มันกระตุกวะ
กระตุกเหรอ
ไม่รู้นิดนึง
โอ้ไม่ตกทีนะ
จ้า <laughs> เรารู้ว่าน่าจะสื่อถึงอะไรเว้ยเรารู้ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเงียบไว้เงียบไว้จุ๊จุ
มัน
<laughs> เฟดหายนะหายเลยอะ
ติดซะหน่อย
น่าจะอยู่ในป่านั่นไง เอ้ย เดี๋ยวดันแม่งไปหาระเบิดดีกว่าถ้ามันอยู่ตรงนั้นนะ
ระวังระเบิดบ่อยบ่อยระเบิดมึงอะบ่อย skill หนึ่งจริง
ดันไปอะ เนี่ยมันชอบแอบตรงนี้ดันไปหาระเบิดได้อยู่มั้ง เดี๋ยวล่างว่ะเอาว่ะรัวๆ4ตัวว่ะ เลนบนไม่มองไม่สนใจอะไรเลย
หายไป
บอกแล้ว
ซะหน่อย
ตอนนี้โอ้โหตายไป3ตัวสวยงาม
เยอะจัด
แก๊งสี่เบอร์
ไม่มีดอนมัน แก๊งเลยอะ
หายไปแอบไปแล้วน่ะ ลองวางปาระเบิด
แอบใช่ไหม ไม่มี
เอ้ยเยี่ยมมัน เอ้ยเย้เย้เย้นายนี่นายนี่นายนี่
โอ้เวล6 แล้วเหรอ
ไปกลับมาก่อน
ไส้
อ้ายไม่ถึง
ไส้ หมันไส้ตีแรงตีแรง โหว่าตีแรง
ตีคนแรง
มีผ้าคลุมส่วนตัวไหมเนี่ย
เดี๋ยววอร์ดฟ้าตรงเนี้ยมันน่าจะเดินเข้าแถวนี้แล้วเนี่ยคอยดูคอยดู มันจะวินวอล์กมาหาระเบิด ดูเสียงระเบิดสิท่านผู้ชม
เออวางไว้เดี๋ยวว่ามันมาแก๊งบนแน่เลยอะ
เออเดี๋ยวจะวอร์ดฟ้าเนี่ย นี่วอร์ดตรงนี้แม่งเลยนี่ไง
อะไรไง
กูว่าแล้ว เห็นมายกมือแถวเนี้ยมันมีดอนนะ ปล่อยงั้นแหละ ไม่แก้ด้วย ให้มันประมาทเลยคิดว่าเราไปวางที่อื่น
หายไปไหนแล้วเนี่ย
ทำเนียนวางตรงนี้ให้มันเห็นปะนะ ทำเนียนอ่ะเลยไปวางใหม่ตรงนั้นอ่ะ มันคือแผนการเว้ย
การ
มันแก๊งล่างรัวๆเลยไปแก๊งกับเพื่อนปะ
ไปล่างรัวเลยจ้า
ไปล่างปะ
รู้จักกันไงมันรู้จักกันไง รู้จักก็ต้องเก็บ ฮึบโดนปั๊บเข้าไปไม่กล้าวาร์ปเลยตอนนี้
เออนั่นดิ แม่งเดี๋ยว
ในนั้น
มึงว่าป้อมทำไม
ป้อมตี
ทำไมมึงทำอย่างนี้
บอกพูดแน่นอนไอ้เหี้ยเดี๋ยวบอกว่า
<laughs> เออกูก็เลยไม่ว่ากูก็ได้แต่มอง เอ้ยมันไม่มาบนจริงดิ
เนียนเนียนเนียน
คือ มันกลัวเราหรือเปล่า
เอ็นเลยเอ็นเลย
เออเอามาละ
รู้พวกมันนะเนี่ยมันมา
มาดิเดี๋ยวเจอ
วิ่งเร็วจังวะ
ขีป
วิ่งเร็วจังอะ
เอ้ยลืม เดี๋ยวเจอขีปนาวุธ
มันไม่มาเพราะมีระเบิดหรือเปล่า
น่าจะ เจลาเวทระเบิดก็เวทเอาเกาะเจลามาก็จบ
เดี๋ยวใช้โคเชลาวิ่ง
เออนั่นแหละ
ดีใจด้วยนะ
อ๋อบนหายนะหายยาวอ่ะ
กูทำเป็นไม่อยู่แล้วกันมึงรอดไปดิเผื่อมันเก็บได้ไม่เยอะนะเพื่อน
เออ
น่าจะช่วยได้อยู่มั้งมีผ้าคลุม
ได้อยู่ ส่งฮอนคูนไปให้แล้วอะไรเงี้ย
ก็มันไม่กล้า
มันไม่กล้ามาหรอกมันกลัวระเบิด มันรอให้เราดันลึกอ่ะ ดูดิหายทั้งแมปเลย มันต้องการอะไรนั่นไงเฟส
นู่นนู่นนู่น
หลอดยังไงเลนกลางโอ้โหสวนไปหนึ่งโอ้โหมานาหายนี่ไง
มันอยู่ตรงนั้นหมดเลย
มันรอดักอ่ะ กูแล้วกูเล่น Engineer จะเอาไปอะไรทำจะไปเอาอะไรแก๊งเขานะ
ต้องวางแบบ วาง ไร
แกมีวาร์ปใช่ไหม
ตีแรงตีแรงฮะ ใส่ตีแรง ทำให้ไม้เป็นแครี่ชัดเลยใช่ไหม โอ้ยเยอะเยอะ
เอาวะ
ใจเย็นใจเย็น
เอาวะบนสองนะ ป้อมแตกอยู่นั่นนะเอาวะ
ว้ายไม่โดน ว้ายไม่โดน
โอ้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  sorry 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 ไปละ
ว้ายไม่ โดนว้ายไม่ โดนเอ็นเลยวิ่ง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 โคตรเร็ววิ่งโคตรเร็วเลยโอ้
<laughs>
วิ่งโคตรเร็ว
โอ้โหโคตรเชี่ย
โอ้โห
วิ่ง375
ไอ้นี่เร็ว
เนี่ยมันก็ไม่มา
<laughs> วิ่งยังหมา เฮ้ยวอร์ดมึงหมดแล้ว
เออเนี่ยสั่งมาใหม่แล้ว รอแป๊บนึงกำลังบินมา
เวลาแล้วเวลาที่มันจะมาข้างบนแล้ว
บินมาจาก USA ของแท้แน่นอน
หรือว่ามันลื ว่ามีระเบิด
เออมันต้องเดินไปดิสักครั้งเนี่ยเหมือนเราไงรู้ว่ามันมีระเบิดเว้ย แต่มันจะมีการหลงลืมเนี่ยข้างป่ามันก็ไม่กล้าเดินเข้าไง เมื่อกี้ไปวางระเบิดหลอก
วางอยู่
น่าจะมีเฟดอยู่นี่ไงกูว่าละ
อะไรเนี่ย โอ้เฟดอยู่นี่ว่ะโอ้โดนกูด้วยอ่ะ
ช่วยได้ปะ มันตีแล้วสวยงาม เอาเด ทำไมอ่ะ ดูถูกเราเหรอ <laughs> เอาว่ะ
โอ้ยเนโพล่าวาร์ปตรงนั้นได้ด้วยอ่ะ
ได้ดิ เฮ้ยหมาเรานี่หว่าแล้วกูจะกลัวทำไม
วาร์ป
โถ่เอ้ยอะไรวะ
โอ้มันวาร์ปคีปได้เลยเหรอวะ
ไม่มันวาร์ปได้ทั้งแมปไม่ใช่เหรอ
อ๋อเออ กูเห็น
อะไรมึงเนี่ย
มันตรงกับคีปพอดีไม่ได้เล่นนานไง
อ๋อ <laughs> ออกกระทาฟ้ามาชิ้นแรกอะโคตรเกรียเลยดุนดุนกระทาฟ้าเลย
ลืมกันบ้าง
เชื่อกูวาร์ปลงกลาง map อะเอ๊ะกลาง กลางส้นตีศัตรูอะ
ตบแม่ง
เอ้ยเกาะเวทน่าจะหมดแล้วนะเอ้ย
อะไรมึงอะไรมึง อะไรมึง
ทำไมต้องเป็นกูวะเอ้ยฮิวหน่อย เอาวะ เรียบร้อยวะ
ตายห่า
เอ้ยมันดันเหมือนกันนั้น
คิวเลอร์
ปล่อยแม่ง
คิวเลอร์
เอ้ยเฟดเข้าหลังไม่เฟดไม่เฟดเห็นปะ
ไว้
มีวอร์ดอยู่มีวอร์ดอยู่
อะไร
โอ้เพื่อนแม่งโดน
บ้าน
ถอยดีกว่าไอ้โดนป้อมยิงอะหมัดฮัลโหล
ตีอยู่
ถอยถอย
โคตรมั่นใจโคตรมั่นใจอ่ะ
เอ้ยใจเย็น
ตีอยู่ไม่ไร
เอ้ยมันดันป้อมสบายเลย
ประมาณ
อะไรวะนะ
เป็นแบบนี้ปะโถ
อะไรวะนะ
โอ้แวนสายแวนโอ้
เอ้าดีนายไม่ทันอีก
โดนแน่นอน
สวย
ไม่โดนก็เหี้ยแล้วเหี้ย โอ้ยที่ดีแรง ไอ้ไงต้นไม้ปลอบใจ
ไปกลางสิเพื่อนเพื่อนกันป้อมอยู่นะ
ดูทีเดียว
โหระเบิดใช้งานไม่ได้ <laughs> ต้องเปลี่ยนแล้ว ต้องเปลี่ยนจุดวางระเบิด
วางเนียนๆเดี๋ยวต้องดูอ่ะสักวัน
นั่นดิ ขี้เกียจเดินเข้าอ่ะนี่เฟดเดี๋ยวเฟดเออปล่อยปล่อยเดี๋ยวก็เลือเดี๋ยวก็โดนเองอะนะสักวันหนึ่งอะ
ก็ลื่นแต่เฟรมน่าจะลื่น วันหนึ่ง
เออ
ในเกมเนี้ย
สักวันหนึ่งอะเออสักวันหนึ่งอะ
สักวันหนึ่งในเกม
ครั้งเดียวก็พอใจแล้วเย้ย เดี๋ยวไปวางในป่ามันแม่งอะ
เดฟวินวอล
นี่ไงอ๋ออ้อย
เดฟวินวอล เป็นไม่เห็น เป็นไม่เห็น
มันเห็นวอร์ดฟ้าในตัวแล้วมั้ง แอะมันเข้ากลางไปแล้ว
เดินไปเลยดุ๊กดิ๊ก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 ไม่อยากเอาอันติไปช่วยใครเลยเดี๋ยวตาย
นี่ไงเข้ากลาง น่ารักมาก เฟดมานะระวังเนี่ยเฟดไหนมันเอาดิ
ลองเฟดนะเว้ยเฟดวิ่ง
เนี่ยโอ้โห อยู่กับกูอ่ะมีทุกอย่างโอ้โห มีอยู่อย่างเดียวอ่ะทำไม่ได้นะ คือไม่ตาย
โอ้โห โอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฟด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  อะไรวะนะ
เดี๋ยวโดนตันโดนตัน
พาเพื่อนกลับอีก
อ้าวเฮีย
เฮ้ย
โอ้โห ทะลึ่งอ่ะ
ไม่ดูกลับบ้านเฉย
กูหาย เพื่อนกูหาย คนที่ชอบทิ้ง ชอบกูทอดทิ้ง
เออ ดีเราไปฟ้าไม่ต้องมาออหรอก
หินแม่งก็ดีหน่อยจริงๆเลยตะกี้
ก็เป็นไม่พีเค
เป็นพีเคแล้วนะเลือดแค่นั้นเอง น่ามากน่าโดน
เดี๋ยวกูเลิกถ่ายกูเล่นแป๊บ
อยากออกสามดาบใช่ไหมน่าจะวิ่งเร็วน่าดูเลย วิ่งก็เร็วเลยสัตว์
เลอะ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 
ขามันยาวหรือเปล่าถึงได้วิ่งเร็ว น่าสงสาร
skill ulti เหรอ
นี่อยู่อะไร เร็วดีชอบ ฆาตกร จะได้ฮิว
เดี๋ยววางเบิร์ดอ่ะวางเบิร์ด
ฮิวแรงๆ
โคตรจี้บ้าเอ้ย
คีบ
เสียงวางระเบิดแม่ง
ดาบวิ่งเร็วๆเท่ <laughs> ดุกดิกดุกดิกดุกดิก จริงเสีย
หกลูกแล้ว
ตึงตึง ตึงตึงตึง
เอาวะ
เขาดาวในเกมกันเถอะ
เอาวะโดนว่ะอ้าวเฮ้ย ยูฮู
เฉยเลย อ๋อมันโดนใช่ไหม
เออเนี่ย <laughs>
เปลี่ยน ของ
ดีใจเว้ยโดนสักที
เอาดิ
เอ้ยอะไรอ่ะเป๊ปอ่ะทะลึ่งอ่ะ
ไว้เลือดเยอะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เลือดตัวเองเยอะเลย
ไงเจอแถบวางระเบิดเข้าไป ซึ้งไปดิ ดันดิ
ยาวเลย
เดี๋ยวจะไปวางระเบิดในป่าเพื่อน
อ้าวไม่มีป้อมเวรกรรม
เออนั่นแหละ
ทำนี้
อ๋อมันเก็บวอร์ดกูตรงนั้นเหรอ โอ้
ไม่เพิ่ม
ขอมานาหน่อยดิมีมานาปะเนม
ต่อใส่คีปไม่ได้เลย
เฮ้ยเอาคลิปมาคลิปตามแม่งโคตรไก่เลย บ้า ขอมานาหน่อยมานามานามานา
คือเพิ่มก่อนยังไม่ใช้เลย
กูดาว
เช่าเช่า
โอ้โคตรจี้ระเบิด อีกลูกเดียวเพื่อน จะได้ฆ่าคนละ มันเห็นป่าวะคีปนะ เฮ้ยเจลาดันล่างอะ
ไม่มีกัน
ได้เหรอมีเฟสนะ
วิ่ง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 โอ้เหมือนรู้อะรู้อยู่แล้ว
เฟสน่าจะส่องอยู่หรือเปล่า
วิ่งวิ่ง ส่องอยู่
เฟสน่าจะส่องอยู่
อยู่ ได้ขู่แม่งเลยสักคนนั้น ส่องเหรอส่องเหรอ กลับไปซะอีดอก
โอ้โห ฟินแม่งดันยาวเลย ว้ายวอร์ดหมดเขินจุงเล่น support อย่างนี้เขินจุง เอออ๋อเออขอบใจ
บายบาย บายบาย
เฮ้ยวาร์ป
โอ้ยได้สองตัว
เฮ้ยหมัดช่องว่างเอาไอ้นี่ไปดิวอร์ดฟ้า กูสั่งวอร์ดมาไง
ช่องว่าง
ช่องมันเต็มพอดี
ที่ช่องว่าง
วอร์ดหน้าป้อมเลยก็ได้นะเนี่ยตรงเนี้ย
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
เฮ้ยเป๊ปมา ฮัลโหล
ยิง
เฮ้ยเละ
ข้างเลย
โอ้โหหลอดแม่งเดินแบบชิลมาก เดินช้อปปิ้งเมื่อกี้ เดินช้อปปิ้งเลย ปิ้งย่างอะ
เห็นไม่เห็น
ปิ้งย่างสบายใจเมื่อกี้
โอ้แม่งเพิ่ม damage 40
มึงวอร์ดหรือยังวอร์ดหน้าป้อมดิ
ยอด ตอนเนี้ย
เออ อีกแล้ว
ไปมาอีกแล้ว เออ ไปกับคุณหนึ่ง
ไม่ไหวแล้ว
เป็ดไปไหนแล้วเนี่ยอยู่ในป่า
ยังไง
เป็ดฆ่าฉันในทีเดียวไม่ได้หรอกนะ ฉันมีของ
ไม่มีดัดค่าไม่ได้อะ เฮ้ยระเบิดตรงนี้แม่งจืดจางมากไม่มีใครมาเหยียบเลยเออนี่ไง นี่ไงจืดจางโอ้
โอ้ย
เดินตามตั้งนาน what the fuck เพื่อนทิ้งเราอะทำได้ไงวะเพื่อนอะใจร้ายอะ ฟินวะ เอายังไงเลยล่างหลอดตาย ตุ้มโอ้ยสวย
วาร์ปทำ damage
แต่ไปคนเดียว โอ้ยแต่ยังได้อยู่หลอดไม่ตายนี่ไง
วาร์ปทำ damage
โหโคตรเชี่ยยังไงเจราวินวอล์กมาเหรอไอ้เหี้ยนี่มันเคลลี่นี่หว่าโซเบสซิ่งเหรอโซเบสซิ่งมันกันแค่กายภาพเออ
วาร์ปแม่งทำ damage ด้วยนะ
นั่นแหละ ที่ให้ออกคาถามา
มีความโหดอยู่ในตัว
มันไอ้นี่เว้ยมันกระจายอย่างแบบพลิกเกมได้เลยอะ นี่มาตัวเดียวพลิกเกม
เล่น วาร์ปทำ damage
ไปกัน5คนได้นะเนี่ยถ้าออกคาถาใช่ปะลองอ่านดิ
สวยอยู่นะนิม
แชทเขินไปดิ ใช่ปะเออพาไป5คนอะเนี่ยเราเกาะอ่ะโดนอีกแล้ว
ป้อมล่างมั้งเหอะ
คืนเอาคืนเอาคืน
I believe come in fire
ดูป้อมมันดิ
การเอาคืน
มีความสะใจอยู่ในตัว เฮ้ยเราต้องเกาะกลุ่มกันไว้3คนด้วยพวกเราอะเดี๋ยวว่าไป เนี่ยนี่มีคาถาแล้วไง
เออ
เนี่ยเพื่อนดันล่างเดี๋ยวเราว่าไปทำ
อยู่บน
damage อะมันจะดีกว่า ดันไปเลยเดี๋ยวว่าไปกับนิม แน่ๆรอเร็ว
สองตัวเนี่ยล่าง
หาแบบกลางวงเลยอะ มันจะได้คุ้มหน่อย ulti แบบอยู่กัน 2 ตัวก็พอละคุ้มละ
เฟสดูเฟสดูเนี่ยเชื่อไหมเนี่ย เดินมาใกล้ๆหน่อย ไปคีบไปเลย มันน่าจะใกล้จะเอาแล้วมั้ง
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวว่าไปกับนิม2วิอ่ะให้มันยืนอ่ะ
เลย ว่าไง
ยังไง
โอ้มันเพื่อนยืนนานไม่ได้
เอาวะเนี่ยเดี๋ยว ลงเลยลงเลย
ตัวไหนอะ
โอ้
ลงนะ
แล้วกูไม่รู้ว่าอยู่ไหน กลัวอะไรเนี่ย กูไม่รู้ว่ามันลงไง <laughs> ประเด็นคือไม่รู้ว่ามันลง
ไม่ถึงตีไม่ถึง
ยังไง
มันวาร์ปเร็วอ่ะ
ได้วะ มัน2วิ ใช่ป่ะมัน2วิ
เร็ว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 กว่าเมื่อก่อน ประมาณ500 วินะ
มันกระทาฟ้าไงก็เลย2
นาน
วิ เมื่อกี้กูไม่รู้ว่า warp มาเว้ยเฮ้ย
วินวอล์กเหรอมึงวินวอล์กมาไอสัตว์เอ้ยมึงวินวอล์กมาใช่ไหม
เอาว่ะ
จะฆ่ามึง
<laughs> ยังไงเอากลับไปที่เดิม ที่เดิมยังคงเจ็บ วิ่งไปแล้วอยู่ตรงนี้อยู่
อยู่ในนี้
มันอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้ อยู่ในนี้
โอ้แม่งออก
ไปละ
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
ไปแล้วล่ะ
อ้าวทำอะไรไม่ได้ วิ่งหายไปเลย
แม่งกูไม่รู้ว่าตัวกูไปเมื่อกี้เว้ย อยู่ดีๆแม่งฟินยิงจะตายอยู่แล้ว
มันเร็วว่า2 วิหรือว่าไม่ถึง
กูไม่สองไม่รู้มันบอกในนั้น2 วิอ่ะ กูอ่านนะ คือกูดูเลนล่างอยู่เว้ย ปุ๊บ อยู่ดีแม่งตัวเองโดนฟินยิงแล้ว บ้าเอ้ย ตกใจหมดอ่ะ คือเพื่อนไม่มีใหม่ไง เราไอ้นี่ไง
ไม่ชินไม่ชินของใหม่
เออมันไม่ใช่ความผิดของเรา มันเป็นความผิดของไอ้ดุนเว้ย ไม่มีใหม่เองนี่เหี้ย
โอ้โห แรงมากแรงมาก โอ้โหตายตายตายฟรีตายฟรีจังหวะนี้ปุ๊บนี่ไงใส่เกาะปังเร็วให้คลิปดีหน่อยเร็วเร็วไอสัตว์เอ้ยสาใส่
นี่นะฮะ เล่น
skill ให้
โหเกือบตาย
ระเบิดไม่นะ นั่นไง ควย เจลานี่แม่ง สายดันป้อมป่ะนะ พาไปเอ้ย นี่ เนี่ย เฟดตาย ตึ้ง ตายไปดิ ปึ้ง <laughs> อุ้ยคนเลงตีสู้ฟิน ยังไงตีไก่แล้วไงไม่สนมีขี้โอ้โห
ในเว็บในเว็บ
มีวินวอล์กอ่ะ
ขอโทษนะเราว่ามากัน
โอ้โห ยังไงตายเองนะฮะ โอ้โห
เราว่ามากันบ้าน
ระเบิดแม่งโคตรแรงอ่ะ 325
ขอเรื่อยๆอันหนึ่งว่ะน่าจะมันมาก
ฟินเวล18แล้วว่ะ
อย่างมัน
ดูดเลือดก็ไอ้นี่ดิ มันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ ทับไม่ใช่เหรอ เอลเดอร์เหรอ
มันดีเนี่ยสายนี้ วิ่งเร็ว <laughs> วิ่งเร็วอ่ะ
3 สี
ชอบ
ออกให้ครบมาดิ3สีอ่ะ
เออ วิ่งเร็ว
แล้วก็ออกเท้าวามาเลย
อืม มา
เท้าวามา
เอาว่ามาเดี๋ยวแม่ง
กูจะได้เสกแล้ว
เออแม่งเลยสัตว์มัน <laughs> เดินกับกิ๊ก โอ้จำแมน
ไหนดูวะ
จำแมนเปลี่ยนไป
ปรับเฮียอะไรไม่เอาปรับแบบแค่สลับ skill แค่นั้นเอง แต่แม่งก็เฮียดี
ปรับ skill สลับแต่ว่ามัน
เออแต่แม่งเฮียดี
กลายเป็น carry ไปเลย ปรับช้าหน่อย มีจุดบอดตรงนั้น ไปปินปินปิน มีวินวอล์กทั้งคู่มีวอร์ดด้วย โอ้
ดันกลางเปล่าป้อมกลางยังไม่แตก
สี่สี่ โอ้ วิ่งวิ่งไววิ่งไว
ปะ
เดี๋ยววางระเบิดดักแบบ ดันไปเลย
อยากอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ปลอดภัย
<laughs>
มีวอร์ด
มาเร็วนิมมาเติมมาไนท์หน่อยดิ
ไปจากเกม
อีกลูกเดียว มันโหวตก็ไม่เห็นนะ เนี่ยนิมมาอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ด้วยกันแล้วก็เราวาร์ปลงกับเพื่อนเนี่ย เนี่ยมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเรามีวอร์ดฟ้าไงตรงเนี้ย นี่มันติอ่ะเออรอนติอย่างเดียวอ่ะ
แข็งกันตัว
เฮ้ย
เฮ้ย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 
บ้าเอ้ยกูไม่น่าไปตีคลิปเลย อะไรของกูวะเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
<laughs> ไปเลิก <laughs> วงแตกแล้วเหี้ยวงแตก เฮ้ยฟิน
โอ้โอ้โอ้ตีแรงจังเดโม
สวย สวย
โอ้โห
เฮ้ยโดนว่ะ
สวย
มึงตีแรงมากเลยนะ ใหญ่
โห โหไม่เฟรน โดนไม่ได้ โดนไม่ได้ มันติใส่หน้าด้วยนะจังหวะเนี้ย
เฟรม
โอ้ยดูมันโคเด็กใส่หน้ากูโอ้ย
เล่นใหญ่มาก
ไม่เกรงใจกูเลยอ่ะ
ปิ้นอยู่ไหนปิ้นอยู่ไหน โอ้โหปิ้นแม่งเนียนอ่ะ
สวยอ่ะ เออ
เนียนอ่ะเฮ้ยอะไรมึงนี่อะไรนี่ทำไมกว้างจัง
เอาว่ะ วาร์ปลงแล้ววาร์ปลงแล้วต้องบวกแล้ว
เฮ้ยโอ้โหดักไอ้เหี้ย
ไปดิหนึ่งตัว ฟินฟินฟินโคตรแรง
ไอ
เออ
โคตรแรงไอ้เหี้ย ดันดิจบแล้ว
เอลเดอร์แล้วแบบนี้ต้องเอลเดอร์แล้ว
<laughs> เอาเดินแล้ว
มา
เอา
ขาย
จบละ เอาอ่ะ ในคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะก็ สนุกสนกันไปกับเพื่อนนะดึกๆมันโวยวายไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวข้างบ้านมันด่ามา <laughs> โอเคงั้นบ๊ายบายสวัสดีครับ